สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมช่องSARINNARITนะฮะวันนี้ เรา ไม่ได้ออกไปแกล้งคนข้างนอกนะวันนี้เราจะแกล้งกันเอง ผมจะแกล้งฟางนะฮะถือซะว่าเป็นคลิปฉลอง500 sub นะเพราะว่าตอนนี้ช่องเรา500 sub แล้วนะแต่เราจะไปซื้อเค้กที่เซเว่นมาแกล้งฟางนะแต่ตอนนี้ผมพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่า เชื่อผมเดี๋ยวก็มันตื่น ผมพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าฟางหลับอยู่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูฟางหลับไป โดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ ตอนนี้ก็ฟางหลับอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปเซเว่นด้วยกันก่อนไปซื้อเค้กแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูว่าเราจะแกล้งมันยังไงดี ไป สตรอเบอรี่เหรอ เอาอันนี้ดีกว่า โอเคเอาอันนี้ครับ
กดเบอร์เลย35 บาทค่ะ มี all member ไหมคะ
นี่ครับ
กดเบอร์เลยค่ะ
อันนี้ใส่เป็นต้องใส่เป็นเบอร์บ้านหรือว่า
เบอร์ที่พี่สมัคร
อ๋อเบอร์มือถือผมใช่ป่ะครับผม
all member ยัง
นะครับผมได้เค้กมาแล้วนะครับผมซื้อมาเป็นแบบนี้นะฮะรสสตรอเบอรี่เมื่อกี้ผม ปั่นพนักงานเซเว่นไปทีนึงไม่รู้ว่า ในคลิปจะได้ยินหรือเปล่าไม่ทันอะไรเลยกูทำเค้กตกไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะฮะผมซื้อเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวผมต้อง เข้าไปเซตกล้องเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตอนที่จะแกล้งเพราะว่าถ้ากล้องตัวเดียวผมว่ามัน อาจจะไม่พอนะเผื่อพลาดด้วยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอเข้าไปเซตกล้องก่อน ผมตั้งกล้องอีกตัวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาแกะเค้กก่อนจริงตอนนี้ถ้าฟางตื่นขึ้นมาตอนนี้นี่คือผมบอกเลยว่าเฟล ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าสิ่งที่ผมกำลังแกล้งนี่ก็คือถือว่าแรงอยู่แกนะสำหรับฟางนะเพราะคือเอาพูดตรงๆเลยผมเฉลยเลยผมจะเอาเค้กอะ ไปโปะหน้ามันเลยผมไม่รู้ด้วยว่ามันจะโกรธหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่บอกว่าแค่500 sub เองจะฉลองทำไมแบบว่าไม่ได้เยอะอะไรเลยผมพูดให้นึกภาพง่ายๆดูนะคุณลองนึกดูว่าถ้าคน500คนมารุมกระทืบคุณอะเยอะไหมมันเยอะนะถึงตายได้นะบาดเจ็บนะนอนลงมาหลายวันนะพร้อมแล้วนะฮะ พร้อมจะเริ่มแกล้งแล้วนะครับผมทุกคนคลิปนี้อาจจะแบบว่าสเปะสปะหน่อยนะฮะถ่ายโมโมซั่วๆก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่ช่วยกันกด sub ให้ได้500 sub นะฮะผมลงคลิปประมาณ1อาทิตย์แล้วได้100ได้500 sub ถือว่าดีสำหรับผมนะเร็วถือว่าเร็วสำหรับผมนะโอเค พูดมาก ไป เริ่มได้ ผมเปิดกล้องอีกตัวหนึ่งก่อน โอเคกล้องเริ่มถ่ายแล้ว เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ทำให้ผมโดนโกรธ
อืม อืม อืม
500 ซับแล้วเว้ยวู้
อืมเชี่ย
กิน ล้าง
แล้วมันเลอะผ้าห่มอ่ะมึงเอาไปซักเลยนะ
500 ซับแล้วนะดีใจเปล่า
อืม
ขอบคุณคนดูหน่อยเร็ว
ขอบคุณทุกคนนะคะอร่อย อร่อยรสอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่
อืมอร่อยมันไหลใส่หัวกูเนี่ยใส่ผมหนูแล้วหนูเพิ่งสระผม กูจ่ายค่าสระผมกูมาเลยนะ
ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะว่าจริงๆแล้วว่าตอนที่พี่จะเริ่มทำคลิปออกมาแกล้งคนอ่ะผมว่าอยากให้ฟางมาช่วยถ่ายด้วยแบบมาช่วยแกล้งคนด้วยนะแต่ว่าฟางบอกว่าฟางไม่ชอบแบบนั้นฟางบอกว่าสู้ให้ผมอะทำคลิปแกล้งฟางยังดีกว่าอีกดีกว่าแบบต้องให้ฟางออกไปแกล้งคนอื่นใช่ป่ะถ้าพูดอย่างนั้นใช่ป่ะ แล้วแบบนี้ถือว่าแกล้งแรงวะ ถ้าโกรธปะ
ง่วงอ่ะ
อ๋อง่วงเลยไม่โกรธ โอเค
แล้วมันเข้าตาหนูข้างขวาเข้าไปแล้ว
นี่นะฮะ ชมหน้าของคนโดนแกล้งนะฮะ วันนี้เราไม่ต้องออกไปแกล้งคนอื่นไงไม่ต้องลำบากไม่ต้องตากแดดนะมาแกล้งกันเองสบายกว่าอีกครับปิดคลิปหน่อยแล้ว
โอ้ยจะไปล้างหน้าแล้ว
อันนี้ฉลอง500 ซับนะปิดคลิปหน่อย
เมื่อกี้มันสั้นนะปะ
ฮะ
เมื่อกี้มันสั้นนะปะ
อย่างเงี้ยสั้นๆอย่างเงี้ยดีแล้ว
โอ้ยมันเข้าตากู ปิดได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเราเปิดซับให้ดูก่อนว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ให้ลงไปก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน เอ้า ป๊าด ที่รัก มัน600 ซับแล้วว่ะ สงสัยต้องไปซื้อเค้กอีกก้อนว่ะ
โอ๊ย
ได้ป่ะ
เอากูไปล้างหน้าก่อน
ไม่คือมัน600แล้วคือเมื่อกี้มันเป็นคลิปฉลอง500 ซับเว้ย แต่มัน600อ่ะ
อ๋อไปล้างหน้าก่อนมันเข้าตา
ไม่ต้องไปซื้ออีกก้อนหนึ่งไหมหรือว่าไง
โอ๊ย เอาละช็อกโกแลตเอาละช็อกโกแลตเอาละช็อกโกแลต
เอารสช็อกโกแลตอ่ะ <laughs> โอเคแค่นี้แหละขอบคุณด้วยสำหรับ600 ซับนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
เย้ และในที่สุดนี้นะคะก็600 sub ไปแล้วเย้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  รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเจ้าของคลิปเฮ้ย เฮ้ยตามมา
เย้ พี่รักครับพี่มินนึกว่าแบบพี่รักแค่เอาคืนพี่อย่างเงี้ย
ปิดคลิปหน่อยแล้วบ๊ายบาย
กูไปยืมสายลงคอมเพื่อนมากะว่าจะรีบมาตัดคลิปแล้วก็จะรีบลงครับพอเปิดประตูมาเท่านั้นแหละ แล้วพอแล้ว600 ซับขอบคุณครับ